สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพมาวันนี้เป็น อี พี ที่ห้ากับว่าวควายไอแดงนะคะว่าวควายไอแดง ก็คือ อี พี นี้เป็น อี พี การถักเชือกนะคะทุกคนถักเชือกคืออาการดึงเชือกถักให้มันเป็นลวดลาย เขาเรียกว่าลวดลายแล้วแต่ความชอบเลย บางคนก็จะทำเป็นสี่เหลี่ยม บางคนก็จะทำเป็นข้าวหลามตัด แล้วแต่ความชอบนะคะ อันนี้อยู่ที่ความชอบมันถักให้มันสวยงามอะค่ะทุกคนแล้วก็ติดดอกเนาะ ก็อ่าดิฉันมาพูดเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าปกติพี่ลีทำว่าวควายเล่นนี่จะไม่ถักเชือกนะคะ การถักเชือกเราก็เพิ่งจะมาหัดถักนะคะ ก็ไม่มีใครสอนค่ะ ก็ดูลักษณะแล้วก็คิดเอาเองว่าจะทำประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ การถักเชือกบางคนเขาก็จากที่เคยฟังมาคะเขาก็จะวัดให้มันได้สัดส่วนที่พอดีก่อนแล้วค่อยถัก แต่พี่ลีหาไปถักไปนะคะ พี่ลีจะใช้การหาไปถักไปในช่องสี่เหลี่ยมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้เดี๋ยวพี่ลีจะพูดเองถ่ายเอง แต่ดิฉันมาพูดเพิ่มเติมให้นิดนึงว่าเราไม่ได้ถนัดในการถักเชือก แล้วเราเพิ่งถักเชือกปีนี้เป็นปีที่สองนะคะทุกคนเนาะ ก็คือการเพิ่งเริ่มหัด แล้วก็เอามาแบ่งปันว่าใครอยากจะทำแบบพี่ลีการเริ่มต้นเนาะว่าทำแบบพี่ลีก็ได้ เดี๋ยวเราไปรับชมกันทำของพี่ลีนะคะ ปกติการถักเชือกนะคะ โดยเพื่ออ่าโดยทั่วไปนะคะก็นิยมใช้เชือกด้ายมันนะคะ ใช้ด้ายมันได้ที่สำหรับเย็บกางเกงยีนนะคะ เป็นด้ายมัน แต่ในเมื่อเราไม่มีนะคะ เราก็ใช้เป็นไนล่อนนะคะ จะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ไนล่อนก็มีหลายสีก็เลือกกันของพี่ลีใช้ไนล่อนสีเขียวใช่ไหมคะ ใช้ไนล่อนสีเขียวนะคะ วันนี้เส้นเล็กนะคะ ไนล่อนเส้นเล็กสีเขียว เดี๋ยวไปรับชมการถักเชือกของพี่ลีเลยนะคะ
ครับ อี พี ที่ห้าเดี๋ยวเรามาพูดการถักเชือกสักนิดนะครับ การถักเชือกแต่ละคนมันก็ถักไม่เหมือนกันนะครับ การหาอย่างว่าถักเนี่ยครับนี่ครับ นี่ก็เราถักไปบางส่วนแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาถักต่อเลยอันนี้อยู่ช่องง้างอยู่ประมาณไปเส้นครึ่งได้นะครับช่องง้างของของช่องนะครับ เราจะพุกจากข้างบนก่อนก็ได้นะครับพุกข้างพุกทักมาจากข้างบนก็ได้ลงมาล่างก็ได้ครับทักจากล่างขึ้นไปบนก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทักกันเลยครับต้นที่เลยนะครับ การทักก็ไม่มีอะไรมานะครับ ผูก ผูกช่องนะครับผูกให้มันเต่าๆกันนะครับ การทักเขียงมันต้องใช้เวลาสักนิดนะครับเพราะมันต้องใช้สมาธินะครับในการทัก เนี่ยครับ พอเราผูกจุดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ เราใช้ไม้นะครับไม้วัด วัดช่องดูนะครับ วัดความกว้างของช่อง ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาครึ่งขีด ถึงมาประมาณนี้ครับ ซึ่งก็ มาวัดช่องดูครับว่ามันได้ไหมครับ ถ้าช่องมันตรงแล้วก็ ก็โอเคเลยนะครับคือให้ช่องมันตรงกันนะครับ ไอ้ส่วนที่ตัวของวาล์วนี่เราไม่ต้องมากก็ได้นะครับ แค่เอาไม้ตัวนี้ครับวัดไปตามช่อง คือขั้นแรกคือเราจะวัดวัดคร่าวๆไปก่อนนะครับคือหาหาสัดส่วนก่อน การทักเชือกแต่ละคนทำไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้คือเอาเอาที่เราถนัดเลยนะครับ คือถ้า ช่องมันออกมาเท้ากันแล้วก็โอเคนะครับ การทุก เดี๋ยวพวกมันนะ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวพี่ลีพูดไว้เลยตักเส้นสองเส้นนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดเรื่องงอนกันต่อ ใน อี พี ที่ห้าครับ นี่ครับ นี่ครับพวกประมาณนี้ครับ พวกไปไปลบไปลบมานะครับจนเสร็จนะครับ ให้ช่องมันเละตาเตานะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ถักเชือกก็ประมาณนี้นะครับ ถักเชือกก็ประมาณนี้ครับทีนะครับ วันนี้เราใช้เป็นเชือกไนล่อนสีเขียวนะครับ ผมมันจะได้เด่นกับอ่านขึ้นมาจากนี้นะครับถ้าใช้สีขาวมันไม่มันดูไม่ค่อยเห็นนะครับ ใช้สีเขียวได้สีดำก็ได้แล้วแต่ครับสีแดงก็ได้แล้วแต่คนชอบ ตอนนี้เราลองมาใช้สีเขียวดูนะครับ นะครับ จบไปเลยนะครับกับเรื่องการถักเชือก เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง หอนสักนิดนะครับ นี่ครับหอน หอนก็อยู่ประมาณเก้าสิบเก้าสิบเซนแปดสิบเซนหรือเจ็ดสิบห้าก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาใส่เล็กไปเนี่ย ที่พี่เล็กก็ได้พูดไว้เลยนะครับ พูดไว้ก่อนหน้านี้แล้วเผื่อ มัน จะไม่ได้เสียเวลาในการทำคลิปนะครับ เนี่ยครับพวกพวกลักษณะเนี่ยครับใช้เล็กดาม อ่าครับ พอตรงตรงนี้เวลา ว่าวเราเล่นมันจะไม่หักนะครับ ถ้ามันมีแต่ไว้มันจะหักได้นะครับถ้าไม่มีเล็กเล็กช่วยไปเพราะในการยืดหยุ่นนะครับเวลา หัวมันเวียงนะครับ เนี่ยครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่เลยนะครับใส่ที่ว่าประมาณนี้นะครับพุก พุกเนี่ยครับ พุกต่ำมาจาก ลงมาประมาณจาก จากหัวปลายชุดลงมาประมาณจาก ห้าเส้นก็ได้นะครับให้ต่ำลงมานะครับอยู่ลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับ อย่าไปรีบพูดก็ดูเลยว่านะ พูดเลย นี่ครับ อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้เว้นไว้นะสักนิดนะครับอย่าแบบพุกติดปลายเลยมันดูไม่สวยนะครับ ประมาณนี้ครับ เราพุกไว้เน้นเลยนะครับพุกสัก สี่ห้าจุดก็ได้นะครับตรงนี้ครับ หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดก็ได้นะครับสี่ห้าจุดก็ได้แล้วแต่นะครับ หอยมันจับอย่างนี้เวลามัน แต่มันเวลาว่ามันปาวีมันจะ เวียงรุดได้นะครับตรงนี้ต้องพูดไว้จับเลย นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ เราก็ได้ตักเชือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ พี่ลี่ ไม่ได้วัดตัววาวนะครับแต่ว่า ดึงเส้น แล้วก็ ใช้ ไม้วัดแล้วก็ใช้สายตานะครับแต่ว่ามันก็ออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ หมายถึงครับสวยมากครับ นะครับออกมาประมาณนี้ครับ นี่ให้ดูครับ นะครับ ไม่ได้วัดไม่ได้มากกว่านะครับแต่ว่าใช้สายตาครับ ใช้ครึ่งแบบสายตา นะครับ งานก็อยู่ประมาณนี้ครับ ถ้ามาง่ายในแบบของปีลีนะครับ นี่นะครับ เห็นเสร็จแล้ว นะครับตรงนี้ก็ฮ้อนนะครับ ปีลีพุกประมาณนี้ครับ เดี๋ยวปีลีให้ดูข้างในนะครับ อันนี้ข้างนอก ให้ดูข้างในอยู่อยู่ลักษณะไหนนะครับ นี่ครับข้างใน ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับออกไป นะครับ